ไปดูกิจกรรมดีๆที่ทางศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด นะครับได้นำทหารจิตอาสาให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุที่เดินทางมารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชครับ พลตรีสุภเลิกสถาพรผลผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จัดกำลังพลจิตอาสาเข้าให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุที่เดินทางมารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบสาม ตุลาคม และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม ณ หมวดพลเสนารักษ์โรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
พร้อมกันนี้ค่ะได้จัดกำลังพลจากหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด และชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ขุนภักดีดำเนินการจัดดนตรีบรรเลงบทเพลงเพื่อสร้างความสุขผ่อนคลายจากความกังวลและมอบเจลแอลกอฮอล์พระราชทานหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนซึ่งเดินทางมาใช้บริการโดยดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ